สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งใน TOYPLA นะครับผมและในครั้งนี้นะครับอยู่กับ gluttony นะครับเป็นฟาโรห์หญิงพร้อมกับอานูบิสแล้วก็บัลลังก์อีกหนึ่งชิ้นนะครับเป็นโมเดลที่แบบให้ของเยอะมากนะครับที่ผมไม่ได้เอากล่องมาให้ดูเนี่ยเหมือนเดิมครับเป็นเพราะว่าฉากของมันเล็กและกล่องมันใหญ่มากคือช่วงนี้ได้ของที่แบบกล่องใหญ่ๆทั้งนั้นเลยมันก็เลยเอาเข้าฉากไม่ได้นั่นเองนะก็ให้ดูเป็นสมุดประกอบแล้วกันจะเรียกว่าใบประกอบก็คงไม่ใช่ครับมาเป็นเล่มขนาดนี้มาเป็นเล่มเลยนะครับ ทั้งหมด สี่สิบหก หน้าครับ เป็นไงครับไม่น้อยนะไม่น้อยนะทีนี้นะครับก่อนที่จะดูกันว่าเจ้าตัวเนี้ยประกอบออกมาแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับสวยแค่ไหนนะครับต้องฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับผมกด Subscribe เนี่ยใครที่ดูอยู่อ่ะผมขอร้องเลยกดให้หน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้มีแต่ยอดดูแต่ยอดกดคือน้อยมากนะครับถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองคนที่กดนะครับ อีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่กดให้ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะครับผม และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ข้อแรกนะครับความง่ายในการประกอบนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมขอแยกเป็นสามส่วนละกันนะครับก็จะมีตัวของผู้หญิง ตัวของหุ่นยนต์ตัวนี้นะครับอนูบิสแล้วก็ตัวของบัลลังก์นะครับ สำหรับฟาโรห์หญิงเนี่ยนะครับสำหรับผมถือว่าทั่วไปประกอบได้ไม่ยากมากนะครับอันนี้อยู่กลางๆทีนี้มาถึงตัวของอนูบิสบ้างนะครับอนูบิสเนี่ยเขาจะประกอบโครงในด้วยนะครับแล้วก็ประกอบเกราะนอกที่เป็นสีทองด้วยสำหรับผมตัวอนูบิสถือว่าค่อนข้างจะ ยากพอสมควรนะครับอารมณ์จะคล้ายๆ mg ตัวหนึ่งเลย อารมณ์ประมาณนั้นเลยนะครับแต่ถ้าใครที่เคยต่อ mg มาแล้วเคยต่อ rg มาเนี่ยผมคิดว่าไม่ยากมากนะครับก็สามารถทำได้แต่ถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยผมว่า ยังจะรู้สึกว่ายากไปหน่อยนะครับแต่ถามว่าต่อได้ไหมก็ต่อได้แต่ต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เบื่อง่ายเอางี้แล้วกันนะครับอีกที่หนึ่งสำคัญมากตรงนี้คือบัลลังก์ครับ บัลลังก์ดูเหมือนไม่มีอะไรมากใช่ไหมก็จะดูเหมือนเป็นแท่งๆเหลี่ยมๆใช่ไหมครับแต่จริงๆอ่ะจุดที่มันยากก็คือการเดินสายไฟนั่นเองนะครับการเดินสายไฟของเขาเนี่ย ในใบประกอบอ่ะเขามีมาให้ครบเลยนะครับเขาบอกละเอียดอยู่ว่าเส้นไหนประกอบช่องไหนต่อยังไงนะครับก็คือเราสามารถทำตามได้แล้วก็ประกอบเสร็จแล้วเนี่ยไฟติดแน่นอนนะครับ ถ้าไฟไม่ติดน่าจะเป็นเพราะว่าเสียนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันเสียทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปพูดกันตอนหลังว่าถ้ามันเสียเราสามารถทำอย่างไรได้บ้างส่วนในเรื่องของการประกบชิ้นงานต่างๆนะครับผมรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างยากไปหน่อยมันจะแน่น แล้วก็แบบบางส่วนเนี่ยมันจะลงล็อกยากมากๆนะครับทำให้แบบรู้สึกเจ็บมือได้เลย เพราะฉะนั้นตอนที่ประกบชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยถ้าใครมีเวลานะครับก็อาจจะต้องแบบตะไบมันนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มันประกอบง่ายขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับในข้อนี้นะครับความง่ายในการประกอบผมขอให้สองดาวแล้วกันครับ มาต่อกันที่รายละเอียดของโมเดลนะครับเริ่มจากอันนี้ก่อนเลยนะครับคาถา คือ เป็นอุปกรณ์ที่แบบ ตอนแรกอะ่ะผมต่อตรงนี้ก่อน ส่วนหัวแล้วก็ต่อส่วนท้ายนะครับจากนั้นเนี่ยผมก็หาตัวก้าน คือตัวก้านอ่ะมันไม่ได้อยู่ในแผงนะครับมันไปอยู่กับโซนของกล่องสายไฟ อ่ะผมก็งงตอนแรกผมก็คิดว่าเอ๊ะมันคือ เอาไว้หุ้มสายไฟหรือเปล่าแต่จริงไม่ใช่ครับมันคือก้านของคาถาและที่สำคัญเลยมันเป็นเหล็กด้วยนะ เนี่ยมันเป็นโลหะด้วย แข็งแล้วก็มีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับทีนี้รายละเอียดคือทำดีมากนะครับแยกสีมาให้คือแบบ สวยเลยตรงส่วนที่เป็นสีทองเนี่ยผมชอบมากนะครับมันจะไม่ใช่สีทองตุ่นๆ คือดูจากกล้องเนี่ยอาจจะเห็นเหมือนประมาณว่ามันเป็นสีทองเหมือนทองตุ่นๆใช่ไหมแต่จริงๆอะรายละเอียดของพื้นผิวเนี่ยนะครับมีกากเพชรด้วยซึ่งมันทำให้ชิ้นส่วนนั้นๆน่ะที่เป็นสีทองอะมันสะท้อนแสงถ้าลองสังเกตนะครับตัวก้านจะเป็นสีทองแบบทองเหลืองอร่ามเลยใช่ไหมแต่อันเนี้ยจะเป็นสีทองแบบทองกากเพชรอ่ามันจะคนละอารมณ์กันแต่ให้ความรู้สึกที่เป็นทองเหมือนกันนะครับ สำหรับผมเนี่ย ถ้าเป็นทองแล้วไม่ใช่ทองตุ่นๆเนี่ยผมก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับแต่อันเนี้ยเป็นทองที่ work นะสำหรับผมนะนะครับ ทีนี้มาดูรายละเอียดของตัวฟาโรห์หญิงกันบ้างตัวฟาโรห์หญิงเนี่ยแยกสีมาให้ค่อนข้างดีสวดทรงต่างๆดูเป็นผู้หญิงที่แบบระดับแบบซูเปอร์โมเดลเลยอะไรประมาณนี้นะครับขายาวตัวสูงมากนะครับสีทองมีให้นะครับสีทองนี่คือเหมือนกันเลยกับที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ สีทองเนี่ยค่อนข้างสวยมี part ใสมาให้นะครับ เป็น part สีน้ำเงินรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ผิวคนอยู่แล้วมันก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับการเดินเส้นเดินลายชุดเกราะต่างๆเนี่ยก็ทำมาได้ดีนะครับอ่าต่อไปเรามาดูเรื่องบัลลังก์กันบ้างนะครับเห็นเรียบๆแบบนี้แต่รายละเอียดแน่นมากเห็นไหมครับ เดินเส้นเดินลายมาให้แบบ ค่อนข้างเป๊ะเลย นะครับ นี่ ตรงนี้จะให้อารมณ์เหมือนประมาณว่าเป็นอักษรโบราณนะครับ จริงๆอ่ะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาทำเป็น ชื่อแบรนด์ของเขาอ่ะ แล้วทำให้มันเป็นอักษรโบราณเงี้ยผมว่ามันก็ดูเท่ดีนะ ตรงนี้นะครับเป็นเบาะนั่งเบาะนั่งเนี่ยประกอบแยก อ่ะดูอย่างเนี้ยเห็นไหมครับจะรู้สึกว่ามันออกแบบทองทองใช่ไหมอ่าเบาะนั่งนี่แยกต่างหากนะครับ อ่าเบาะนั่งลืมให้ดูรายละเอียดนี่ รายละเอียดของผ้า สวยมากนะครับ แล้วก็ตรงส่วนเนี้ยที่ทำเป็นเหมือนเบาะเนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนแบบว่าเออมันเป็นเบาะนุ่มจริงๆนะนะครับ แต่จริงๆมันไม่ได้นุ่มนะมันเป็นพลาสติกแข็งๆนะครับต่อมาอ่า มาถึงตัว Anubis บ้างนะครับ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่ารายละเอียดดีมากๆนะครับ ใครนะที่ชอบทำสีโครงในนะ ตัวเนี้ย คุณต้องมีนะครับมันเกิดมาเพื่อคุณเลยสีโครงในไม่พอนะครับเกาะของเขาเป็นสีทองแล้วใช่ไหมเขามีเกาะที่เป็น part ใสแบบนี้มาให้ไม่ใช่ใสแบบใสขุ่นๆนะคือใสแบบใสเลยอ่ะ เนี่ย เห็นไหมครับ ใสแบบใสเลยคือถ้าคุณทำสีโครงในแล้วกลัวแบบว่าเอ๊ะมันจะไม่เห็นหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้ทำสีโครงในมาแล้วเห็นแน่นอนนะครับ อ่าอย่างตรงเนี้ยเป็นชิ้นส่วนของด้านหลัง นี่แบบนี้นะครับจริงๆมันไม่ได้ประกอบงี้นะก็คือเราต้องเอาชิ้นส่วนนี้ออกก่อนแล้วเราใส่ชิ้นส่วน part ใสเข้าไปแทนนะครับซึ่งมีเกือบทั้งตัวเลยก็คือประกอบได้เกือบทั้งตัวนะครับเกาะของอนูบิสเนี่ย คือแบบดีมากนะครับใครที่ชอบแนวแบบโชว์โครงในก็ใส่เกาะ part ใสแต่ใครที่ชอบแบบสีทองหรูหราแบบนี้ก็ใส่เกาะทองแบบนี้ไปก็ได้แล้วก็ทำสีโครงในเสริมเข้าไปให้มันดูสมจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนการเดินเส้นเดินลายต่างๆคือแบบ ละเอียดยิบยิบบอกเลยละเอียดยิบยิบนะครับโครงในนี่แบบ แบบพวกสายไฟ พวกแบบเหมือนเฟืองอะไรแบบเนี้ยนะครับคือแบบทำมาหมดทุกส่วนเลยอ่ะ คือทำดีมากนะครับทำดีมากจริงๆอันเนี้ยยอมรับเลยแล้วก็แยกสีมาให้โอเคเลยนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับในข้อนี้นะครับรายละเอียดของโมเดลเนี่ยผมขอให้ห้าเต็มเลยครับ ต่อมาครับมาในเรื่องจุดขยับของโมเดลนะครับขอเริ่มจากที่ตัวอนูบิสก่อนนะครับ เริ่มจากหัวก่อนเลย ตัวอนูบิสอาจจะสูงไปหน่อยหนึ่งผมขอเอียงเงี้ยกันนะ นี่ เงยหน้าได้เยอะมากนะครับ ก้มหน้าได้เยอะเหมือนกัน คอนี่ขยับได้ค่อนข้างแบบอิสระเลยนะครับ ดีมากตรงปากนี่ อ้าปากได้ด้วย นี่ เห็นไหมครับ สามารถอ้าปากได้ หูนี่ขยับไม่ได้นะ แต่ตรงจอนตรงนี้นะครับ นี่ ตรงผู้ของด้านข้างเนี่ย ขยับได้ อ่ะ แขนนะครับ ปึ๊บ นี่ กางได้ กว้างเลยเก้าสิบองศาเลยนะครับ ถือว่าเยอะนะแล้วก็หมุนอย่างนี้นะครับได้สบายนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูตรงข้อพับกันบ้างนะครับ ตรงข้อพับ ปึ๊บ โอ้ยนี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับ จัดท่าไหนก็ได้เลยแบบนี้นะครับ ข้อมือ โอ้ข้อมือได้เยอะนะ เห็นไหมครับ เยอะมากนะครับเยอะมากๆนิ้วนะครับนี่ดูข้อนิ้วนะครับ หักได้ทั้งหมดสาม สองข้อนะครับมีข้อตรงนี้ข้อหนึ่งข้อตรงนี้อีกข้อหนึ่งนะครับ นี่แต่ก็ถือว่า ละเอียดนะใช้ได้นะ เห็นไหมครับ นี่ งานดีอยู่อะสำหรับผมอะนะครับเอวนะครับเอว ซ้ายขวาได้นะครับตรงช่วงอก ช่วงอกก็ขยับได้นะ นะครับนิดหน่อยตรงช่วงอกขยับได้นิดหน่อยนี่แต่แงนได้เยอะนะ ใช้ได้เลยอะจุดขยับดีมากนะครับ กลางขาครับไม่ต้องห่วงครับไม่มีกระโปรงข้างจัดไปหนึ่งร้อยแปดสิบครับ นี่ กลางขาได้กว้างมากนะครับ ปึ๊บ ทีนี้เรามาดูข้อพับกันบ้างนะครับ ตัวเนี้ยมันจะยืนอารมณ์เหมือนประมาณว่าขาด้านหลังอะนะครับมันจะเป็นในลักษณะของสัตว์สี่เท้านะครับ ก็จะคือจะตรงมานะครับแล้วก็จะหักตรงนี้นะครับลักษณะของ ขาหลังของสัตว์สี่เท้าทั่วไปนะครับอ่ะทีนี้มางอข้อพับกันบ้าง ปึ๊บปึ๊บนี่ข้อพับจะได้ประมาณนี้นะครับ ข้อเท้า เอ้ยแต่ข้อเท้าได้เยอะนะ ตรงปลายนิ้วก็ขยับได้ นี่ ปลายนิ้วขยับได้นะครับ ด้านหลังด้านหลังขยับไม่ได้ อึ๊บ ชึบอืมเอาลงกลับมาเหมือนเดิม ยกขึ้นไม่ต้องห่วงครับไม่มีกระโปรงหน้าสบาย ไปข้างหลัง อ่าแต่ไปข้างหลังได้นิดเดียวเพราะว่าติดเกาะ นะครับไปข้างหลังได้นิดเดียวเลยติดเกาะ กางออกด้านข้างแบบนี้ นี่ เอาสิ ได้แบบเยอะอะเยอะมากนะครับมีตรงไหนอีก อ่าตรงนี้เป็นอาวุธของเขานะครับ สามารถถอดออกมาได้ นี่ ถอดออกมาได้นะครับเป็นอาวุธเลย อ่าตรงแผงด้านหลังตรงนี้ก็ขยับได้ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับเก็บหมดนะครับเก็บหมด อ่ะค่อนข้าง work ก็ประมาณนี้เนาะ อ่ะตรงข้างหลังนะครับ เกาะด้านหลังขยับได้ แจ๋วเลย work มากนะครับสำหรับตัว Anubis ตัวนี้ฐาน สิ่งที่ฐานทำได้คือเปิดไฟครับ ปึ้งอ่านี่เห็นไหมครับเปิดไฟได้นะครับ อ่ามาดูที่ตัวผู้หญิงกันบ้างนะครับ ปึ๊บปึ๊บเอาขาลงก่อนนะตัวผู้หญิงนะครับเงย ก้ม อ่า ก้มได้อีก นี่ ก้มหัวได้แล้วก็เอาคอดันลงมาได้อีกนะครับ ตรงช่วงตัวนะครับ ขยับได้ ตรงแขนกางได้ คือจริงๆอ่ะมันกางได้เยอะนะ ถ้าไม่ติดเกาะของเขานะครับ หมุนขึ้นนะครับ อ่ะ หมุนขึ้นมันจะเอียงออกข้างนอกนิดนึง เพราะว่าตรงปกคอเนี่ย มันเหมือนประมาณว่ามันเลยไหลขึ้นมานะครับ มันเลยต้องดันออกไปอย่างนั้นนะครับ ข้อพับแขนนะครับ อ่ะ ได้สุดอยู่แล้วนะครับ ข้อพับมือ นี่ นี่ข้อมือขยับได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ หมุนได้ด้วย อ่ะ ทีนี้มาตรงเอวกันบ้าง อ่ะ ตรงเอวก็ขยับได้ดีเลยนะครับ อืม ตรงขา ขากางออกด้านข้างได้ไม่มากนะ เพราะว่าติดเกาะเนาะ นี่ แต่จริงๆแล้วอ่ะกางออกได้เยอะนะครับ ยกมาข้างหน้าประมาณนี้นะครับ ข้างหลัง ข้างหลังได้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าติดตรงกางเกงของเขานั่นเองนะ ข้อพับ อ่า ข้อพับได้เยอะนะครับ ปึ๊บ ข้อเท้าบ้าง ข้อเท้า โอ้ย ข้อเท้าได้เยอะนะเนี่ย อ่า ถือว่าใช้ได้นะครับ ตัวเนี้ยถ้าเป็นผมเนี่ย ผมก็จะจับตั้งนั่งบนบัลลังก์แค่นั้นเลยคงไม่ขยับอะไรมากนะครับ เพราะว่าตั้งโชว์เฉยๆนี่ก็สวยอยู่แล้วนะครับ สำหรับในข้อนี้นะครับ จุดขยับของโมเดลผมขอให้ห้าเต็มเลยครับ มาต่อกันที่ความแข็งแรงของโมเดลนะครับ ฟาโรห์หญิงเนี่ยจากที่ผมลองขยับแล้วก็ลองต่อแล้วก็ลองจับยืนอะไรต่างๆ จัดท่าจัดทางเนี่ยนะครับ ไม่มีส่วนไหนที่หลุดง่ายเลยนะครับ แม้กระทั่งตอนที่นี่ครับ ติด backpack ด้านหลังเข้าไปนะครับชวบแบบนี้นะครับ ก็ไม่หลุดนะ แน่นนะครับ ที่สำคัญเลยสามารถยืนได้ด้วยตัวเองด้วยแบบนี้นะครับ แจ๋วมากนะครับ ติด backpack แล้วยังยืนได้นะครับ อ่า ถือว่าแข็งแรงนะครับ ส่วนที่ผมคิดว่ามันจะหลุดง่ายนะ ก็จะมีตรงเนี้ย แล้วก็ตรงด้านบนหัวเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันจะหลุดง่าย แต่คือแบบ เออ มันก็ มันก็แน่นนะ ทำเป็นเล่นนะ เนี่ยนะครับ ใช้ได้เลย ตัวนี้ อาวุธนะครับ คาถาของเขา อันนี้มันขยับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ความแข็งแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ เป๊ะนะครับ แน่นมากนะครับ บัลลังก์นะครับ บัลลังก์เนี่ยมันก็ มันจะแน่นหน่อยตอนประกอบ เพราะฉะนั้นหาความแข็งแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ ตอดแน่นแบบนี้ยังไงก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ แล้วมันขยับไม่ได้อยู่แล้ว มันก็ตั้งนิ่งๆอยู่แล้วนะครับ มาดูกันตัวนี้บ้างดีกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ขนาดประมาณ mg ได้เลยนะนะครับ เผลอๆใหญ่กว่า mg บางตัวด้วยนะเนี่ย ความแข็งแรง ผมลองหานะครับ ลองจับขยับเล่นจัดท่าต่างๆเนี่ย มันไม่มีส่วนไหนหลุดเลยนะครับ มันแน่นหมดเลยอ่ะ มันดูแบบเออมันแข็งแรงอ่ะ แล้วมันก็ขยับไม่ยากด้วยนะครับ มันขยับได้แบบเออขยับง่ายแต่ก็แข็งแรงอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเคนะนะครับสำหรับตัวนี้สำหรับในข้อนี้นะครับ ความแข็งแรงของโมเดลผมขอให้ห้าเต็มเลยครับ และมาต่อกันในข้อความคุ้มค่าของโมเดลนะครับ สิ่งที่ได้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีบัลลังก์นะครับหนึ่งชิ้นนะครับ มีอนูบิสนะครับหนึ่งตัว มีฟาโรห์หญิงนะครับหนึ่งคนนะครับ มีคาถานะครับนี่หนึ่งชิ้นนะครับอ่าลืมบอกตัวนี้เป็นกระโปรงด้านหน้าของเขาเอาไว้เปลี่ยนใช้คู่กับ backpack ด้านหลังอ่ะอ่าอันนี้นะ แล้วก็มือเสริมนะครับทั้งหมดห้าคู่นะครับ เป็นมือเสริมที่แยกออกมาเนี่ยสี่คู่ ติดอยู่กับมืออีกคู่หนึ่งรวมทั้งหมดเป็นห้าคู่นั่นเองนะครับ มีใบหน้านะครับ หลากหลายอารมณ์มีหน้านิ่ง หน้ายิ้ม แล้วก็หน้าแบบโอ้อะไรประมาณนี้นะครับ แบบตะโกนอยู่ แล้วก็มีอีกสองหน้าเป็นหน้าเกลี้ยงๆสำหรับคนที่ชอบทำสีอยากเพ้นเองอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็มีส่วนของ part ใสอันนี้คือเจ๋งมาก อันนี้คือดีมากจริงๆนะครับ เป็น part ใสแบบใสเลยอะทั้งตัวนะครับ แต่นี้ผมแกะประกอบให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับผม สติกเกอร์นะครับที่ผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับ ที่สำคัญเลยครับ มี decal น้ำมาให้นี่ที่ผมยังไม่ติดอ่ะเพราะว่าบางทีอ่ะเผื่อจะทำสีไงนะครับ ก็เลยเอาไว้ติดตอนทำสีดีกว่าอะไรแบบนี้นะครับ แต่ถ้าใครที่คิดว่าไม่อยากทำสีนะครับสำหรับผมอ่ะคิดว่ามันก็โอเคอยู่แล้วนะครับ ติด decal ได้เลยก็สวยเหมือนกัน เพราะว่าสีทองเขาก็ทำมาดีอยู่นะครับ ไม่ได้สีทองตุ่นๆเลย สีทองดีมากนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ผมได้มาจากร้าน Toy Next Door Shop นะครับ ในราคา หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าใครที่สนใจนะ สามารถไปพีได้นะครับ ไม่แน่บางทีอาจจะยังมีสต็อกอยู่ด้วยซ้ำนะครับ ถ้าใครที่สนใจเนี่ยลองติดต่อทักเข้าไปได้เลย ที่สำคัญเลยนะครับ ตอนนี้มีหน้าร้านแล้ว ใครที่ไม่มั่นใจว่าการส่งออนไลน์เนี่ยจะทำกล่องเสียหายหรือเปล่า เผื่อเราอยากได้กล่องคมๆใช่ไหมอยากได้แบบงานที่แบบไม่เสียหายเนี่ยก็ไปที่หน้าร้านเลยนะครับ อยู่ที่เซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ ถ้าใครที่อยู่โซนกรุงเทพหรือปริมณฑลนะครับ หรือใครที่แวะผ่านเข้าไปทางนนทบุรีเนี่ยก็สามารถแวะเข้าไปได้ที่ร้านได้เลยนะครับทีนี้นะครับเรามาพูดกันถึงเรื่องบัลลังก์ตัวนี้นะครับ บัลลังก์ตัวนี้สามารถเปิดไฟได้ถูกต้องไหมครับ และถ้าเกิดว่าเราประกอบไปตามแบบทุกอย่างเลย สรุปใส่ถ่านเปิดปุ๊บไม่ติด ลองและลองทำหลายวิธีแล้วก็ยังไม่ติดนะครับ ถ้ามันเสียนะครับ ถ้าใครที่ซื้อจากร้าน Toy Next Door Shop สามารถส่งของกลับไปเคลมได้เลยนะ อ่า ราคาเท่านี้นะครับ ส่งของเคลมได้นะครับ ไม่ธรรมดานะครับ บอกเลยนะ สำหรับผมนะครับ ในข้อความคุ้มค่าของโมเดลเนี่ย ผมถือว่าคุ้มมากๆนะครับ ผมให้ ห้า เต็มเลยครับ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งจากผมเท่านั้นนะครับ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนได้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้ คลิป TOYPLA อื่นๆนะครับ ต้องฝากกด Subscribe นะครับ อันนี้แบบใครที่กำลังดูอยู่นะ กดให้ผมหน่อยครับ เพราะว่าตอนนี้มีแต่ยอดดูแต่ไม่มีคนกดให้ผมเลยนะครับ กด Subscribe ให้หน่อยนะครับผม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยก็จะได้รู้ได้ทันทีเลยนะครับ และในครั้งหน้านะครับ ผมจะนำตัวไหนมาป้ายยาให้ชมกันอีกนะครับ ก็ต้องฝากติดตามไว้ด้วย สำหรับในครั้งนี้นะครับ ผมคงต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ